You're listening to FINNOMENA Podcast.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Hello IPO รายการที่จะพาทุกท่านพบกับกองทุนเปิดใหม่แกะกล่องประจำสัปดาห์ พร้อมกับแนะนำกองทุนที่น่าสนใจ ขอเชิญทุกท่านรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ Hello IPO อี พี ที่ สิบเอ็ด วันนี้ดำเนินรายการโดย Gift Investment Advisor
และผมพีทณัฐนันท์ Portfolio Specialist จาก FINNOMENA ครับ
พบกับช่วงแรก Welcome IPO ช่วงที่ทีมงานได้รวบรวมกองทุนที่มีกำหนดการ IPO ทั้งหมดในช่วงนี้ที่สามารถลงทุนผ่าน FINNOMENA ได้มาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ สัปดาห์นี้มีด้วยกัน สาม กองทุนประกอบไปด้วย
กองทุนแรกนะครับ SCBGEX หรือ เอส ซี บี Global Expert Fund นะครับผม กองทุนนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะเป็นกองทุนที่อยู่ในลักษณะที่เป็น Fund of Fund นะครับ ก็คือจะมีนโยบายในการลงทุนในส่วนของกองทุนปลายทางเนี่ยสองกองทุนขึ้นไปนะครับผม โดยที่ว่าเขามีเป้าหมายที่จะลงทุนในส่วนของตัวหุ้นให้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดนะครับผม โดยที่ว่าในส่วนของตัวกองทุนนี้เองเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้การบริหารของบลจ.ไทยพาณิชย์ จูเลียสแบร์ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างสองฝ่ายนะครับผมด้วยกลยุทธ์การลงทุนแบบ Core และ Satellite Portfolio นะครับผม โดยจะประกอบไปด้วยในส่วนของตัว Core Fund ที่เป็นกองทุนที่มีแนวโน้มเติบโตได้ดีในระยะยาวนะครับผม คู่กับในส่วนของตัวกองทุนเสริมที่เป็น Satellite Fund ที่จะสามารถปรับพอร์ตการลงทุนได้ตามดุลพินิจในส่วนของตัวการจัด Asset Allocation ของไทยพาณิชย์ จูเลียสแบร์ ครับผม กองทุนนี้ครับเปิด ไอ พี โอ ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ครับผม ลงทุนครั้งแรกที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเท่านั้นเอง
ถัดมาค่ะ กองทุนที่สอง KT-CHINABOND จากบลจ.กรุงไทย และ สาม KFAHYBON ซึ่งจะมีกำหนดการ IPO ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้ และ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ตามลำดับค่ะ โดยที่ทั้งสองกองทุนที่ออกมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน และนับว่ามีสินทรัพย์ที่ลงทุนใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียว Hello IPO ในครั้งนี้จึงจะพาไปเรียบเรียงกันค่ะว่า สองกองทุนนี้แตกต่างกันอย่างไร และเหมาะสมกับใครบ้าง มาเริ่มกันที่โครงสร้างการลงทุน KT-CHINABOND ลงทุนใน BlackRock China Bond เน้นลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในและนอกประเทศจีน แต่ธุรกิจนั้นๆจะต้องเป็นผู้ออกโดยธุรกิจที่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลักในจีน สามารถลงทุนได้ทั้งสกุลหยวนและสกุลอื่นๆ ทั้งที่ซื้อขายในตลาดตราสารหนี้ภายในและภายนอกประเทศจีน โดยจะบริหารให้อันดับความน่าเชื่อถือเฉลี่ยของพอร์ตการลงทุนอยู่ที่อันดับที่สามารถลงทุนได้หรือ Investment Grade ค่ะและกองถัดมาคือ KFAHYBON ลงทุนใน BlackRock Asian High Yield Bond Fund เน้นลงทุนในกองทุนหลักที่มีนโยบายลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็น High Yield Bond ซึ่งออกโดยภาครัฐ และบริษัทต่างๆ ที่ดำเนินกิจการอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งทั้งสองกองนี้จุดที่เหมือนกันก็คือการบริหารความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนแบบยืดหยุ่น แต่จุดที่แตกต่างกันก็คือ Universe ในการลงทุน ในส่วนของกอง KFAHYBON นั้นลงทุนในภูมิภาคเอเชียทั้งหมดในส่วนของ KT-CHINABOND นั้นจะลงทุนในหุ้นกู้จีนเท่านั้น ถัดมาจะเป็นในด้านของอันดับความน่าเชื่อถือ KFAHYBON นั้นลงทุนในกลุ่มที่เป็น High Yield Bond เป็นหลัก ในขณะที่ KT-CHINABOND นั้นจะมีเป้าหมายในการลงทุนให้เฉลี่ยออกมาแล้วอยู่ที่ Investment Grade ค่ะ
ต่อมาครับ ทั้งสองกองทุนนี้เองเนี่ยในส่วนของตัว performance ก็ต้องบอกว่ามีจังหวะที่สลับกัน outperform และ underperform ทั้งคู่นะครับผมขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวสถานการณ์ที่เข้ามากระทบในช่วงนั้นด้วยนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวการแพร่ระบาดของตัวโควิด สิบเก้า ครั้งล่าสุดครับเนื่องจากว่าในส่วนของทางจีนเองมีการควบคุมโควิดได้ค่อนข้างดีและออกจากการแพร่ระบาดได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับก็เลยส่งผลให้ในส่วนของตัวกองทุน BlackRock China Bond Fund หรือ KT-CHINABOND เองเนี่ยมีการปรับตัวลงค่อนข้างน้อยกว่าจะเห็นได้จากในส่วนของตัวเส้นสีขาวนะครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันครับในส่วนของตัว Asian High Yield Bond เองก็จะมีช่วงเวลาดีๆอย่างเช่นในช่วงของตัวปลายปี สองพันสิบเก้า จนกระทั่งถึงก่อนช่วงการแพร่ระบาดโควิดที่ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีกว่าจากในส่วนของตัวสัดส่วนการถือครองในส่วนของตัวตราสารหนี้อื่นๆที่ไม่ใช่แค่จีนเท่านั้นครับผมแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับถ้าเกิดลงในภาพยาวๆแล้วเนี่ยประมาณสามปีกว่าๆนี้ที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของตัวกองทุนตราสารหนี้ทั้งคู่ก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าพึงพอใจเลยทีเดียวในระดับที่ประมาณสัก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับผม ต่อมาครับถ้าเราไปดูในส่วนของตัวผลตอบแทนและ Max Drawdown ที่เป็นรายปีครับจะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยก็คือสอดคล้องกับสิ่งที่เห็นเมื่อกี้เลยก็คือจะมีจังหวะที่ underperform และก็ outperform เนี่ยสลับสลับกันไปนะครับจากปัจจัยที่เข้ามากระทบที่แตกต่างกันไปอย่างตามที่พูดถึง ในด้านของตัวการกระจายความเสี่ยงครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวทั้งสองกองทุนนี้คือสองกองทุนด้านบนครับตัวย่อก็คือ บี จี เอ เอช ดี สอง กับ บี จี อาร์ บี ดี สอง เนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับดัชนีหุ้นโลกนะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ ดับเบิลยู โอ ดัชนีหุ้น Asia Pacific เอ็ม เอ็กซ์ เอ พี ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Japan เอ็ม เอ็กซ์ เอ เอส เจ แล้วก็ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ China นั่นก็คือ All China แล้วก็ในส่วนของตัว ซี เอส ไอ สามร้อย หรือจีน เอเชียเองเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากครับผมก็คือจะเห็นได้ว่าในส่วนของทั้งสองกองทุนนี้จะมีความสัมพันธ์กับในส่วนของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ World เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสาม ถึง ศูนย์จุดสองห้าสอง ตอนนั้นเองก็คือมีความสัมพันธ์ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันครับผมก็ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นในส่วนของตัวกองทุนที่อยู่ในฝั่งเอเชียเป็นหลักเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็เลยจะมีความสัมพันธ์กับในส่วนของตัวฝั่งเอเชียอย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Japan แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Pacific ในระดับที่สูงกว่าครับผมแต่ต้องบอกว่านะตรงนี้เองเนี่ยถือว่ายังไม่เกินจุด ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ถือว่ายังมีความสัมพันธ์ในระดับที่ไม่สูงมากนักสามารถถือเพื่อกระจายการลงทุนได้เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตแต่อาจจะไม่แนะนำถึงขั้นเป็น core port ติดพอร์ตไว้ตลอดเวลานะครับผม
ถัดมาค่ะมาดูกันที่ Portfolio by Country กันบ้าง จะเห็นได้ว่ากองทุน Asian High Yield Bond หรือ เค เอฟ เอ เอช วาย Bond นั้นลงทุนในจีนเป็นหลัก ในขณะที่ KT-CHINABOND หรือ China Bond Fund นี้ลงทุนในประเทศจีนเท่านั้น ในส่วนของพอร์ต by sector ทั้งสองกองจะเน้นหนักไปที่ property เหมือนกัน แต่ Asian High Yield Bond หรือ KFAHYBON นั้นจะลงในสัดส่วนที่เยอะกว่าอยู่ที่ระดับ สามสิบเจ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของกอง Asian High Yield Bond จะมีพันธบัตรรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจน้อยกว่าด้วยความที่เป็น High Yield Bond ในขณะที่ฝั่ง China Bond Fund นั้นจะกระจายหลากหลาย sector และมีสัดส่วนของกลุ่มรัฐวิสาหกิจและพันธบัตรรัฐบาล หรือที่เกี่ยวข้องกับพันธบัตรรัฐบาลในสัดส่วนที่สูงกว่าค่ะ
ซึ่งหนึ่งในความกังวลของลูกค้าที่สอบถามกันเข้ามามากครับผมก็คือในส่วนของตัวการผิดนัดชำระหนี้ในส่วนของตัวบริษัทต่างๆรวมไปถึงในส่วนของตัว เอส โอ อี หรือรัฐวิสาหกิจในจีนนะครับเป็นประเด็นมาอย่างต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าณตรงนี้เองนะครับเป็นสัญญาณหนึ่งครับที่สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนไม่น้อยครับผมแต่ถ้าเกิดว่าณตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าผลสุดท้ายแล้วการ default หรือการผิดนัดชำระหนี้ตรงนี้ครับมันถูกตั้งใจให้เกิดขึ้นโดยรัฐบาลจีนมากกว่าในแง่ที่ว่าเขาต้องการที่จะคัดเลือกครับในส่วนของตัวบริษัทที่สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมซึ่งณตรงนี้ครับต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นข่าวสารหรือประเด็นที่เข้ามากดดันได้ในระยะสั้นแต่ณตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางการจีนเองเขาเล็งเห็นผลในระยะยาวเอาไว้ว่าจะเป็นการเพิ่มในส่วนของตัวประสิทธิภาพทั้งในส่วนของตัวการดำเนินกิจการของ รัฐวิสาหกิจจีนเองแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของตัวการเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของตัวตลาดตราสารหนี้ในส่วนของตัวประเทศจีนด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นที่เข้ามากดดันแต่ว่ายังไงก็ตามเองเนี่ยกองทุนนี้ซึ่งมาจาก BlackRock เนี่ยเขาก็ได้มีการวิเคราะห์ออกมาแล้วว่ากลุ่มตราสารหนี้ที่เข้าไปลงทุนเนี่ยมีศักยภาพในการเติบโตที่ดีแล้วก็มีในส่วนตัวประสิทธิภาพการบริหารที่ดีมีโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้ต่ำมาดูกันต่อที่ลักษณะของพอร์ตการลงทุนของตัวกองทุนตราสารหนี้สองกองนี้กันครับก็ต้องบอกว่าณตรงนี้เราได้วงในส่วนของตัวจุดที่น่าสนใจพิจารณาครับผมสองส่วนด้วยกันก็คือตัว yield to worst ครับผมซึ่งเป็นในส่วนของตัวการคำนวณอัตราผลตอบแทนหรือตัว yield เนี่ยครับบนสมมติฐานที่ว่าถ้าเกิดถูกเรียกคืนก่อนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะได้ yield ประมาณเท่าไหร่นะครับกับต่อมาครับผมก็คือในส่วนของตัว duration ครับผมต้องบอกว่าตัว duration เองเนี่ยก็คือถ้าให้สรุปโดยง่ายต้องบอกว่ามันเป็นตัวการวัดความไวของในส่วนของตัวราคาของตราสารหนี้ตรงนั้นครับผมต่อในส่วนตัวการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยครับผมซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันมีปัจจัยที่เข้ามากระทบที่หลากหลายครับเพียงแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยปัจจัยที่ต้องบอกว่าหลากหลายอ่าปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของราคามากที่สุดนะครับก็คือในส่วนของตัวอายุของตราสารหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็เลยทำให้ในส่วนของตัว duration เองเนี่ยสามารถใช้ในความหมายใกล้เคียงกันกับคำว่าอายุตราสารหนี้เฉลี่ยของพอร์ตการลงทุนได้ครับผมซึ่งณตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว BlackRock Asian High Yield Bond Fund หรือ KFAHYBON ครับจะถือ duration อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดสามหนึ่ง ปีได้ครับผมในขณะที่ในส่วนของตัว BlackRock China Bond Fund หรือ KT-CHINABOND นะครับถือ duration เฉลี่ยที่ประมาณ สามจุดสองห้า ปีได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับต้องบอกว่าเท่ากับว่าในส่วนของตัว KT-CHINABOND เองเนี่ยถือในส่วนตราสารหนี้ที่อายุค่อนข้างยาวกว่า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดมีสถานการณ์ปรับขึ้นดอกเบี้ย หรือปรับลดดอกเบี้ยในอนาคตเองเนี่ยจะส่งผลให้ในส่วนของตัว BlackRock China Fund เองเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างรุนแรงกว่าครับผม ในขณะเดียวกันครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราไปดูตัว yield กันบ้าง ในส่วนของตัว yield ฝั่ง Asian High Bond Yield เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีอัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าครับที่ประมาณ แปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ในขณะที่ BlackRock China Bond Fund ครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้ดูในส่วนของตัวฝั่ง Asian High Yield Bond เนี่ยดูน่าสนใจกว่าจาก yield ที่สูงกว่า แต่นะตรงนี้ก็ต้องต้องไม่ลืมด้วยว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยในฝั่งของตัว KFAHYBON นะครับผมเขาลงทุนในกลุ่ม High Yield เป็นหลัก ซึ่งมันมีความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้ในการที่จะผิดผิดนัดชำระหนี้สูงกว่านะตรงนี้ครับก็จะเป็นตัวความผันผวนที่อาจจะเข้ามากระทบได้ในอนาคต ก็ต้องบอกว่าถ้าดูในแง่นี้ถือว่าทั้งสองกองเนี่ยมีความใกล้เคียงกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับในแง่ของความผันผวนแล้วก็โอกาสสร้างผลตอบแทนในอนาคต
ต่อมาค่ะ มาดูกันที่ Port by Credit Rating ชัดเจนว่ากอง Asian High Yield Bond หรือ KFAHYBON นั้น จะมีความเสี่ยงในด้านของการ default มากกว่า ด้วยการถือครองในเกรด B และ บี บี เป็นหลักถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่ China Bond Fund หรือ KT-CHINABOND จะหนักไปทาง Triple B และ A เป็นหลักถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และมีส่วนของ High Yield Bond รวมๆแล้วประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าจะสังเกตได้ว่าในส่วนของตัวสัดส่วนการลงทุนของตราสารหนี้ของทั้งสองกองเองเนี่ยมีความแตกต่างกันพอสมควรครับเลยครับผมในส่วนของตัว Credit Rating นะครับซึ่งณตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นนโยบายการลงทุนครับที่ในส่วนของทางทั้งสองกองนี้เขากำหนดเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของตัวความผันผวนและปัจจัยที่เข้ามากระทบแตกต่างกันไปมาดูต่อกันที่ในส่วนตัว Top สิบ Holding ครับก็ต้องบอกว่าจะเห็นได้ว่าทั้งสองกองทุนนี้มีการกระจายการลงทุนในส่วนของตัวตราสารหนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว Top สิบ Holding เองเนี่ยแม้ในส่วนของตัวอันดับที่หนึ่งเนี่ยจะถืออยู่แค่ประมาณสัก สองถึงสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองและเมื่อเราดูแล้วครับว่าในส่วนของตัวตราสารหนี้ทั้งหมดที่ติด Top สิบ นะตรงนี้จะเห็นได้ว่าสิบตัวเนี้ยรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณสัก สิบและ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถือว่าค่อนข้างกระจายความเสี่ยงพอๆกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดในอนาคตสมมุติในกรณี worst case เกิดมีในส่วนของตัวการ default เกิดขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่อพอร์ตทุนค่อนข้างต่ำครับผมก็ต้องบอกว่าทั้งสองกองทุนนี้เองครับโดยสรุปแล้วเนี่ยถือว่ามีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปมีความใกล้เคียงในการในระดับหนึ่งเลยทีเดียวถ้าโดยสรุปก็คือฝั่งหนึ่งเองในฝั่งของ Asian High Yield Bond เองเนี่ยเขาลงทุนในเป็นลักษณะภูมิภาคเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเขาจะลดความเสี่ยงเรื่องด้านปัจจัยเฉพาะประเทศลงมาได้นะครับผมแต่ขณะเดียวกันในส่วนของการลงทุนในส่วนของตัวฝั่ง High Yield เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องของตัวการผิดนัดหนี้ที่สูงกว่าแต่ณตรงนี้เองเนี่ยเขาก็มีการลงทุนในส่วนของตัวอายุตราสารหนี้ที่ค่อนข้างสั้นก็จะช่วยลดความเป็นไปได้หรือโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้ลงมาได้นะครับแล้วก็จะเป็นการลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนโดยรวมลงมาด้วยนะครับในขณะที่ในส่วนของตัว BlackRock China Bond Fund ครับก็ต้องบอกว่าเขามีเป้าหมายในการลงทุนที่จะให้ลงทุนในส่วนของตัว investment grade เป็นหลักครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ความ เป็นไปได้หรือโอกาสที่จะถูกผิดนัดชำระหนี้นะครับก็จะต่ำตามลงมาด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามด้วยความที่ว่าพอเป็น investment grade แล้วเนี่ยมันในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทนก็จะต่ำกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยมีการยืดหรือมีการถือครองในส่วนของตัวตราสารหนี้ที่อายุมากกว่าเพื่อที่ว่าจะให้ได้ yield หรืออัตราผลตอบแทนที่ดีมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันครับก็ต้องบอกว่าณตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเฉพาะตัวในส่วนของทางประเทศจีนที่เข้ามากระทบได้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถือว่าเป็นสองกองที่น่าสนใจลงทุนในช่วงเวลานี้ครับผมเพียงแต่ว่าก็จะมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปซึ่งตรงนี้อาจจะต้องพิจารณาในส่วนตัวการลงทุนด้วยถ้าใครที่ชอบลักษณะการกระจายการลงทุนในฝั่งเอเชียก็อาจจะแนะนำในส่วนของตัว BlackRock Asian High Yield Bond Fund มากกว่าถ้าใครที่เชื่อว่าในส่วนของตัวอัตราการผิดนัดชำระหนี้ในฝั่งของจีนเองจะไม่เกิดขึ้นแล้วหรือเกิดอัตราที่ต่ำและเชื่อในส่วนของตัวอนาคตของจีนก็อาจจะโฟกัสไปที่ในส่วนของตัว KT-CHINABOND Fund ก็สามารถทำได้ครับผม
ในส่วนของรายละเอียดกองทุน KFAHYBON กำหนดการ IPO วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ สามารถลงทุนขั้นต่ำได้ ห้าร้อย บาท Front End จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ในส่วนของตัวระดับความเสี่ยงของกองทุนนี้ครับก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ระดับความเสี่ยงที่หกด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าธรรมชาติแล้วเนี่ยจะเป็นระดับความเสี่ยงของในส่วนของตัวกองทุนหุ้นครับผมแต่ว่าณตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวกองทุนนี้ลงทุนตราสารหนี้เป็นหลักแต่ตรงนี้ก็คือเป็นหลักการป้องกันความเสี่ยงให้กับนักลงทุนของไทยครับในส่วนของกลตที่ถ้าเกิดว่ากองทุนนี้มีแนวโน้มที่จะมีความผันผวนใกล้เคียงกับหุ้นก็เลยจัดความเสี่ยงในระดับที่สูงขึ้นมาครับผม
ต่อมาค่ะในส่วนของรายละเอียดกองทุน KT-CHINABOND นั้นกำหนดการ IPO วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้ สามารถลงทุนขั้นต่ำได้ที่ หนึ่งพัน บาท Front End ในช่วง IPO อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ในส่วนของตัว KT-CHINABOND ครับระดับความเสี่ยงเนี่ยก็อยู่ที่เลเวลห้าด้วยกันนะครับจะเห็นได้ว่ามีระดับความเสี่ยงที่ลดต่ำลงมาเพราะว่าในส่วนของตัวความผันผวนเองเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าแล้วก็มีโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้ต่ำกว่าเพราะว่าณตรงนี้เองเนี่ยครับเขาลงทุนในส่วนของตัวเกรดที่ลงทุนได้เป็นหลักอีกจุดหนึ่งครับที่สองกองนี้มีความแตกต่างกันก็คือในส่วนของตัวนโยบายด้านการป้องกันความเสี่ยงและอัตราแลกเปลี่ยนครับผมณตรงนี้ในส่วนของตัวกองทุน KT-CHINABOND ครับก็คือมีการเปิดช่องเอาไว้ว่าสามารถที่จะบริหารได้ตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับในขณะที่ในส่วนของตัว KFAHYBON ครับณตรงนี้เขาก็มีการประกาศมีการระบุไว้ชัดเจนครับว่าจะมีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของตัว performance ของกองทุน KFAHYBON เนี่ยมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวล้อไปกับในส่วนของตัวกองทุนแม่ค่อนข้างสูงครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันกองทุน KT-CHINABOND เองก็จะเปิดช่องไว้ว่าถ้าเกิดมุมมองในส่วนของตัวด้านอัตราแลกเปลี่ยนของทาง Fund Manager ของฝั่งกรุงไทยถูกต้องก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่า
สำหรับนักลงทุนท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หรือ ไลน์ แอท finnomena สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่สุดของแหล่งความรู้สู่แพลตฟอร์ม และการให้คำปรึกษาด้านการลงทุน กับ FINNOMENA ที่เดียวที่ให้ประสบการณ์การลงทุนที่ครอบคลุมมากที่สุด สู่การปลดล็อกศักยภาพการลงทุนที่ปลอดภัยเท่ากับธนาคาร มีความเป็นกลางในการเลือกกองทุนรวม และการให้คำปรึกษา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุน เผยศักยภาพการลงทุนได้แล้ววันนี้ที่ finnomena dot com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้ทั้ง iOS และ Android FINNOMENA Unlock Your Investment Potential.